สวัสดีค่ะป๊าป๊าจะให้ทำอะไรคะ
ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะให้นะครับที่รักของผมนะครับแพ็คพระให้หน่อยนะครับเมื่อเช้าส่งไปแล้วกล่องหนึ่งนะครับพอดีมีรอบใสๆอีกกล่องหนึ่งก็จากคุณ
ส่งไปไหน
ดำเนินนะครับอยู่นครสวรรค์นะครับวันนี้ก็
ขอส่งไปนครสวรรค์ส่งอะไรคะ
บูชา นะครับบูชารูปหล่อปั๊มปาฏิหาริย์รุ่นแรกนะครับอันนี้จะเป็น
ขอดูหน่อยค่ะ
เนื้อทองแดงนะครับสวยๆครับอันนี้ยังเป็นซีลเดิมอยู่นะครับบางของยังเป็นซีลเดิมอยู่ก็ไปรุ่นเลขโค้ดเอานะครับรุ่นนี้ พิธีพุทธาภิเษก ปีหกสามนะครับปีหกสามก็ถือว่าเป็นพระดีปีลึกราคาเบาๆนะครับ รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกปาฏิหาริย์ ซึ่งรุ่นนี้นะครับบอกเลยว่าสายปาฏิหาริย์นะครับพลาดพลาดนะครับว่าเป็นผู้สร้างนะครับพระอาจารย์เมตตาเนี่ย เป็นผู้สร้างเดียวกับรุ่นสิบสองนะครับเหรียญหันข้างปาฏิหาริย์ที่ราคาตอนนี้ไปก็ค่อนข้างไกลนะครับเพราะว่าเหรียญหันข้างปาฏิหาริย์รุ่นสิบสองเนี่ย อันปาก้าก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย นะครับทองแดงก็ประมาณ เจ็ดพัน เพราะว่ารุ่นปาฏิหาริย์สร้างแค่เก้าร้อยเก้าสิบเก้าองค์ไม่เยอะนะครับ นะครับแล้วก็ส่วนรุ่นนี้นะครับก็เป็น วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างครับเพื่อ สมทบทุนสร้างซุ้มประตูโขงนะครับในปีหกสามนะครับพระดีปีลึกบอกเลยว่ารุ่นนี้นะครับเป็นที่กล่าวขวัญของลูกศิษย์ลูกหาและก็นักสะสมนะครับเป็นสิ่งเดียวกันว่ามากด้วยเมตตาแคล้วคลาดนะครับและก็ประสบการณ์หลายๆท่านเจอมาแล้วนะครับวันนี้ผมแบ่งปันในราคาเบาๆนะครับท่านใดชมคลิปนี้อยู่นะครับนี่ รูปหล่อปั๊มรุ่นแรกปาฏิหาริย์เนื้อทองแดงนะครับ องค์ละสองร้อยห้าสิบ เท่านั้นเองนะครับผมมีไม่เยอะนะครับผมค้นเจอในตู้เมื่อวานก็เลยมาอัดคลิปนะครับลง YouTube อ่าท่านใดสนใจนะครับรีบหน่อยนะครับเหลือไม่เยอะนะครับสนใจนะครับทักได้นะครับ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับหรือตามข้อความนี้ ส่วนประวัตินะครับของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณนะครับท่านก็เป็นพระเกจิ สายวัดป่านะครับสาย พระอาจารย์มั่นนะครับพูดง่ายๆว่าสายสกลนครเนี่ยมีพระเกจิ นะครับเยอะนะครับเป็นพระผู้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบนะครับ พูดง่ายๆว่าเป็นสายวัดป่านะครับดูหลังเหรียญก็รู้นะครับที่มีอัฐบริขารนะครับ อันนี้ก็เป็นหนังสือพิมพ์นะครับ พระเกจินะครับปีหกสี่นะครับที่ มีหลวงปู่สูนย์นะครับท่านได้ได้ลงไว้นะครับก็จะมีประวัติคร่าวๆของหลวงปู่สูนย์ด้วยนะครับ อ่าท่านใดสนใจนะครับทักได้นะครับหนังสือก็มีแบ่ง นอกจากนี้นะครับหลายท่านนะครับสอบถามผมลงใน YouTube นะครับว่าอาจารย์ป้อมรุ่นรวยตลอดยังมีไหมนะครับมีครับยังพอมีอยู่ครับก็ว่าจะเป็นเนื้อมหาชนวนนะครับเนื้อทองแดงมันปูเนื้อสัตตโลหะนะครับก็มีเกือบทุกเนื้อนะครับยกเว้นบางเนื้อไม่มีนะครับเป็นรุ่นที่พิธีพุทธาภิเษกนะครับเก้าวาระนะครับวาระสุดท้ายที่คำชะโนดฤกษ์เสาร์ห้าค่ำเดือนสิบอ่าบอกเลยว่าไม่ธรรมดานะครับรุ่นนี้นะครับ รุ่นรวยตลอดนะครับบอกเลยว่า เก้าวาระยังไม่พอนะครับวาระสุดท้ายที่คำชะโนดยังไม่พอนะครับเพราะที่นั่นนะครับเป็น อ่าประตูขุมทรัพย์นะครับขุมทรัพย์เมืองบาดาลนะครับใครก็ตามแต่ที่ได้บูชานะครับรู้ถึงพุทธคันพุทธคุณดีมากนะครับเพราะพุทธคุณนะครับด้านเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภเปิดประตูมหาสมบัตินะครับให้มีทรัพย์มากมายบางท่านนะครับบูชาไปถูกลอตเตอรี่ก็มีนะครับท่านใดสนใจนะครับอยากเปิดดวงเปิดโชคเปิดลาภนะครับพ่อค้าแม่ขายนะครับบุคคลทั่วไปทำงานบริษัททำงานราชการนะครับ อยากมีตังค์นะครับ อยากมีตังค์อยากเปิดดวงนะครับเปิดดวงยังไม่พอครับเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งก็มีนะครับสนใจทักมาได้ ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด สอง เก้า เก้า หก แปด นะครับเพิ่มเติมนะครับสอบถามได้ครับแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ ครับหลายๆท่านนะครับอาจจะสงสัยนะครับผมบอกไว้ก่อนว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเป็นอนัตตานะครับอยากให้ทุกท่านนะครับรู้จักมันหามันทำมันทานนะครับเยอะๆแล้วผลบุญนั้นนะครับจะตอบกลับมาถึงทุกท่านเองนะครับวันนี้ก็จะเป็นกุศโลบายของหลวงปู่ด้วยนะครับท่านได้บอกเอาไว้ว่าต่อให้มีพระหลวงปู่ดีแค่ไหนนะครับถ้าไม่รู้จักทำมาหากินนะครับนั่งนั่งนอนนอนนะครับไม่รวยหรอกครับเพราะฉะนั้นนอกจากมีวัตถุมงคลนะครับของหลวงปู่สูนย์จันทวัณโณแล้วนะครับต้องรู้จักมันหามันทาน มันทำด้วยนะครับแล้วผลบุญต่างๆสิ่งที่คุณทำลงไปจะส่งผลถึงตัวคนเองนะครับก็เป็นกุศโลบายนะครับทางธรรมนะครับเพราะวัตถุมงคลมีมาตั้งแต่สมัย โอ้สองสามร้อยปีนะครับตั้งแต่สมัยสมเด็จโตนะครับหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับเยอะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างนะครับอยู่ที่ศรัทธาเพราะศรัทธามีบารมีเกิดแล้วพบกับผมได้ใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ